ให้ฉันดูแลเธอนะจ๊ะขอบคุณครับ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  ความต้องการในการจับมือสูงมากวันนี้นะฮะ นะ นะ จับมือ น้องรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนี้เนี่ยพี่ว่าประมาณสัก100 เมตรได้นะฮะ กว้างใหญ่มากจริงเวทีนึกว่าวิ่งมาราธอนอยู่นะ ฮะ ขอขวดน้ำ มีการไหว้ด้วยขอขวดน้ำ โอ้ยไม่ให้ก็ต้องให้นะ นี่ด้านนี้พี่ด้านนี้ อ่ะ วันนี้มาเรายังไม่ได้เต้นกันเลยนะฮะ เรายังไม่ได้เต้นกันเลย ไหนมีใครอยากเต้นบ้าง ใครอยากโยกบ้าง ใครอยากกระโดดบ้าง พร้อมหรือยัง เพราะฉะนั้นเราไปมันกันเลยดีกว่าครับ ใจเธอทำได้ ใจเธอทำได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ ยิ่งชอบยิ่งใจหายแต่บางทีมันไม่แน่คือความจริงที่ยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันตัดหัวใจทำไง จะแทงออกไปเพราะฉันไม่เอา อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันจะเพลเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบอย่าทำให้ความตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ใจง่ายลงไว้ชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันรักอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาเธอสั้นๆจะรักฉั กันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจข้างใน จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
เอาไหนขอเสียงคนใจง่ายหน่อยแล้ว อยากให้ทุกคนไปโยกไปสนุกด้วยกันนะจ๊ะ ใครมีพื้นที่เต้นใครมีพื้นที่โยกโยกได้เลย
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจข้างใน จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง